ปลาร้าทรงเครื่องของเราวันนี้นะคะ ปู้จะใช้เป็นปลาน้ำจืดเป็นปลาแม่น้ำมูลนะคะ เพราะว่าที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ปลาแม่น้ำมูลนี่คือของขึ้นชื่อเลยค่ะ ก็เลือกใช้เป็นปลาเทโพค่ะ หรือว่าคนอีสานคนอุบลเรียกว่าปลาปึ่งนะคะ อันนี้ปลาปึ่งมูลแท้ๆเลยค่ะ ไม่ใช่ปลาที่เขาเลี้ยงกระชังนะคะ อันนี้เป็นปลาที่ชาวประมงน้ำจืดเขาจับขึ้นมานะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ อันนี้ปูล้างน้ำทำความสะอาดล้างเกลือล้างแป้งมันนะคะ แล้วก็แช่ด้วยน้ำส้มสายชู วิธีการนี้นะคะ ไปดูได้ในคลิปเก่าๆที่ปูทำอาหารเกี่ยวกับปลานะ ก็คือไม่มีคาวเลยค่ะ อันนี้จะใช้ปริมาณราวๆสักครึ่งกิโลกรัมนะคะ 500 กรัม ถัดมาในถ้วยนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่ปู้ปรุงเองนะคะ ถ้าเผื่อใครไม่มีไม่ได้ปรุงปลาร้าเองก็ใช้เป็นปลาร้าขวดสำเร็จรูปยี่ห้อที่เราชอบได้เลย ในถ้วยนี้นะคะ เราจะมาต้มกับน้ำปลาร้านะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ หอมแดงนะคะ ประมาณสัก10หัวนะคะ แล้วก็เป็นพริกค่ะ อันนี้ปูจะมีพริกหยวกนะคะ พริกเหลือง พริกจินดาแดง แล้วก็อันนี้เป็นพริกบ้านนิดหน่อยเก็บจากกระถางเหลือเท่านี้นะคะ แล้วก็อันนี้เก็บจากกระถางเช่นเดียวกัน พริกขี้หนูสวนค่ะ พริกเนี่ยคือปริมาณแล้วแต่ตามชอบเลยใครทานเผ็ดไม่เก่งก็ใส่น้อยนะคะ ถ้าเผื่อใครชอบนะคะ อยากทานลูกโดดเยอะๆนะคะ กัดเจอก็โอ้โห ก็ใส่ไปเยอะๆแบบปู้ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นใบมะกรูดนะคะ อันนี้ใช้ใบกลางแก่กลางอ่อนนะคะ อันนี้ปู้ก็เด็ดจากต้นนะคะ เอามาไว้ใส่เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ถั่วฝักยาว อันนี้เป็นหน่อไม้นะคะ เขาเรียกว่าหน่อไม้หอบนะคะ ปู้ก็เพิ่งเคยสั่งมาเหมือนกัน นี่สั่งมาจาก Shopee นะคะ เป็นหน่อไม้ดอยของทางเหนือเขาว่างั้นนะ อันนี้ก็จะใช้ปริมาณประมาณสัก300 กรัมค่ะ แล้วก็มะเขือเปราะ ในถ้วยนี้เป็นกระชายหั่นฝอยนะคะ กระชายหั่นฝอยนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นอกจากจะเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพรไทยๆที่ใส่ลงไป ก็จะช่วยดับกลิ่นคาวปลาได้อีกทางหนึ่งนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้จริงๆต้องมีค่ะ ซ้ายมือเป็นหัวกะทินะคะ คั้นสดๆใหม่ๆนะคะ แล้วก็ขวามือเป็นหางกะทิค่ะ วิธีการทำนะคะนำหม้อตั้งไฟนะคะ เปิดไฟกลางนะ แล้วก็นำหางกะทิค่ะลงไปต้ม หางกะทินะคะนำไปต้มกับข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ เราจะต้ม ใส่ลงไปนะคะ ปู้จะใส่น้ำปลาร้านะคะ ประมาณสัก 10 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็จะต้มนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เดือดนะคะ แล้วก็หลังจากที่เดือดแล้วนะคะ ก็จะต้มต่อราวๆสัก 3-4 นาที เพื่อให้กลิ่นสมุนไพร กลิ่นอโรมาของข่าตะไคร้ใบมะกรูดออกมาค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้ปลาร้าทรงเครื่องของเรานะคะ มีกลิ่นหอมแล้วก็มีกลิ่นสมุนไพร แล้วก็ช่วยดับคาวปลาได้อย่างดีด้วยค่ะ ในระหว่างที่เราต้มหางกะทินะคะ เราจะมาหั่นผักรอค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ปู้จะหั่นเป็นท่อนนะคะ ท่อนพอดีคำ เอาหั่นประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องยาวมาก ถั่วฝักยาวนะคะ จะใช้ราวๆ 150 กรัมค่ะ น้ำเปล่าเตรียมไว้นะคะ แล้วก็จะใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปสัก1ช้อนชาอันนี้จะเอาไว้แช่มะเขือนะคะ ไม่ให้ดำค่ะ มะเขือเปราะนะคะ ก็เลือกที่มันอ่อนๆนะคะ แล้วก็เอามาผ่าสี่ค่ะ ใครชอบชิ้นใหญ่ๆก็ผ่าครึ่งเท่านั้นก็ได้นะคะ แต่ปู้ว่าถ้าเป็นผ่าสี่เนี่ยมันจะเป็นชิ้นพอดีคำน่ากินมากกว่าค่ะ อันนี้เดือดแล้วนะคะ ปู้จะปล่อยให้เดือดต่ออีกราวๆสัก เมื่อกี้บอกไปว่า 3-4 นาทีนะ จริงๆก็ต้มต่ออีกสักหน่อยนะคะ ประมาณสัก 5 นาทีก็ได้ค่ะ กลิ่นสมุนไพร กลิ่นอโรมาเขาจะได้ออกมาเยอะๆค่ะ ทีนี้ก็จะมาหั่นหอมนะคะ แล้วก็พริกค่ะ หอมนี่ก็คือซอยธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ตัวพริกหยวกนะคะ กับพริกเหลือง ไอ้พริกพวกนี้นะคะ ก็จะหั่นแฉลบหรือว่าจะหั่นเป็นแว่นก็ได้ค่ะ ตามแต่สะดวก ตามแต่สไตล์ของใครของมัน พริกแดงจินดานี่ปู้ก็จะหั่นแฉลบนะคะ ตัวหางกะทินะคะ ที่ต้มกับน้ำปลาร้าของเราก็ได้ที่ดีแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะกรองค่ะ แต่บอกไว้ก่อนว่าถ้าเผื่อใครไม่ซีเรียสนะคะ ก็ปรุงอาหารในขั้นตอนต่อไปได้เลยไม่ต้องตักออกนะคะ แต่ว่าอันนี้ปู้จะกรองเอาพวกสมุนไพรออกเพื่อความสวยงามค่ะ เทตัวหางกะทินะคะ กลับลงไปในหม้อค่ะ จากนั้นก็จะใส่หอมแดงที่เราซอยลงไปค่ะ แล้วก็จะต้มให้ตัวหอมแดงนิ่มนะคะ ใครชอบสมุนไพรนะคะ ให้ได้เคี้ยวหน่อยนะคะ ก็สามารถเติมตะไคร้ซอยลงไปสัก2ช้อนโต๊ะค่ะ ใครไม่อยากเคี้ยวโดนตะไคร้ก็ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าที่เราต้มสมุนไพรอันนั้นก็มีกลิ่นสมุนไพรมีกลิ่นตะไคร้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็จะใส่กระชายค่ะ กระชายผู้ใส่ไปประมาณสัก 40 กรัมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาปลาลงเลยค่ะ อันนี้น้ำเดือดพล่านๆนะคะ ทยอยนำชิ้นปลาลงไปค่ะ เมื่อใส่ปลาลงไปแล้วต้องไม่คนนะคะ อย่าไปขยับอะไรมันทั้งสิ้นนะคะ ใส่ลงไปก่อน เพราะว่าถ้าเราไปคนปลานะคะ โปรตีนจากปลาจะละลายออกมานะ ทำให้อาหารของเรามีกลิ่นคาวค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับสำหรับมือใหม่หัดเข้าครัว โอเค ไม่ให้คนนะคะ แต่ว่าสามารถใช้ทัพพีกดๆนะคะ ตัวปลาชิ้นปลานะคะ ให้จมลงไปในน้ำกะทิค่ะ แล้วเดี๋ยวจะต้มต่ออีกสักพักนะคะ จนกระทั่งตัวหางกะทิน้ำปลาร้าของเรานี่คือเดือดพล่านอีกรอบหนึ่งนะคะ เดือดแรงจัดๆเลยค่ะ ในระหว่างที่ต้มนี่นะคะ ถ้าเผื่อมันมีฟองนี่นะคะ ก็ช้อนทิ้งบ้างค่ะ เอาละ ทีนี้ปู้ก็จะค่อยๆเติมหัวกะทินะคะ อันนี้เติมไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ ความเข้มข้นนี่ก็แล้วแต่เราชอบนะคะ พอมันเดือดผุดๆขึ้นอีกรอบหนึ่งก็เติมกะทิส่วนที่เหลืออีกค่ะ เอาละ ทีนี้พอเดือดจัดๆขึ้นมาอีกรอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถคนนะคะ คนปลาได้ แต่ว่าห้ามคนแรงเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าปลาของเรานะคะ มันจะแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่น่ารับประทาน ทีนี้ก็จะเริ่มใส่ผักค่ะ เดี๋ยวปูจะเริ่มต้นที่มะเขือก่อนค่ะ ใส่มะเขือเปราะลงไป เมื่อใส่มะเขือเปราะลงไปแล้วนะคะ ก็พยายามให้ใช้ทัพพีนะคะ กด นะคะ กดตัวมะเขือเปราะให้จมอยู่ใต้น้ำกะทิค่ะ จะช่วยไม่ให้ ตัว มะเขือเปราะของเรานะคะดำคล้ำ ทีนี้ปูก็จะใส่พริกค่ะ ใครจะใส่ท้ายสุดก็ได้นะคะ แต่ปูอยากให้พริกมีความนิ่มๆหน่อยนึง ตามด้วย หน่อไม้ต้ม ปริมาณนี้มากน้อยแล้วแต่เราชอบ ต้มต่ออีกสักครู่หนึ่งนะคะ ไม่นานค่ะ อันนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ชิมรสชาติดูนะว่า รสชาติมีความนัวหรือยังนะคะ ขึ้นอยู่กับน้ำปลาร้านะคะ ถ้าไม่นัวก็ปรุงเพิ่มได้ค่ะ เติมน้ำปลา เติมน้ำปลาร้า หรือว่าจะเติมเกลือค่ะ ของปู้นะคะ จะขอเติมเกลือ1ช้อนชา คิดว่าน่าจะโอเคค่ะ
แล้วก็จะขอเติมน้ำมะขามเปียกเข้มข้นค่ะ ปู้ใช้ยี่ห้อนี้เลยค่ะ ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ
ส่วนความหวานนี่แล้วแต่เราชอบนะคะ ถ้าเผื่อเราพอใจในความหวานที่มาจากกะทิก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ แต่ถ้าอยากให้มีความหวานนิดนึงนะคะ ก็สามารถเติมน้ำตาลมะพร้าวได้นะคะ เดี๋ยวปู้จะใส่ไปประมาณสัก นี่ค่ะ ประมาณสักช้อนหนึ่ง อันนี้ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ ขออนุญาตปิดฝาไว้ครู่หนึ่งนะคะ ท้ายที่สุดนะคะ ก็จะใส่ตัวถั่วฝักยาวแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ทีนี้ก็ถ้าเผื่อใคร ชอบถั่วฝักยาวแบบกรอบนะคะ ต้มต่อแป๊บเดียวก็ปิดไฟนะคะ ถ้าเผื่อใครชอบถั่วฝักยาวนิ่มๆ ก็ต้มต่อไปอีกหน่อยนึงค่ะ ปูขอสุกเท่านี้พอนะคะ ต้มแค่แป๊บเดียวพอค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ แค่แป๊บเดียวพอค่ะ อันนี้คือปิดไฟแล้วนะคะ ชิมดูนะคะ อร่อยมาก หอมมันเข้มข้น เผ็ดนิดๆ โอ้ อร่อย
เจออย่างนี้เข้าไปนะคะ รับประกันได้เลยนะคะว่าข้าวหมดหม้อละจ้า